สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในรายการ It's ทรี Pin นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงพอดแคสต์วันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ Assassin's Creed Valhalla กับเกมที่ดีเกินไปครับ ที่จริงแล้วเนี่ยที่ผมพูดไปว่าเป็นเกมที่ดีเกินไปเนี่ยมันยังมีข้อเสียที่เยอะมากพอสมควรนะครับ มันเลยดีเกินไป ถูกไหมฮะ ประเด็นแรกเลยครับ ธีมครับ ธีมในภาคนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งมีปัญหาเนาะผมมองว่าผมตังหงิดใจตั้งแต่ภาค Odyssey แล้วว่าธีมอ่ะมันควรจะเป็นนักฆ่าไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมพล็อตเรื่องมันมามันเป็นนักรบล่ะ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกม Assassin's Creed เนี่ยเขาสื่อเกมเนี่ยในมุมมองของนักฆ่าที่เป็นนักฆ่าที่แบบไม่ได้แบบ low ไม่ใช่ high profile อ่ะ keep low profile สุดๆอ่ะ Odyssey เอ้ยไม่ใช่ Odyssey ดิ Ezio อ่ะถูกปะ keep low profile มากๆ แต่ทำไมครับ แต่ทำไม ทำไมในภาค Odyssey กับภาคในส่วนของตัว Valhalla เนี่ยมันถึงดีดกับความเป็นนักรบจัง ถูกไหม คือไอ้ high profile low profile ก็ส่วนหนึ่ง แต่ไอ้เจ้าตัวความเป็นธีมมันจริงๆอ่ะ คือมันแสดงออกให้เห็นถึงการเป็นนักรบเลยครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงวัยหรือช่วงประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ย คือไอ้พวกการแต่งตัว การใส่ของชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่า เออ มันก็ยังเป็นพวกนักรบอะมันอาจจะไม่มีนักฆ่าก็ได้ ผมอยากจะบอกว่า Assassin's Creed Valhalla นะครับ เป็นถ้าเอาตามเรียงตามประวัติศาสตร์นะครับ มันคือภาคสามครับ <laughs> ใช่ครับ ส่วน Assassin's Creed Mirage มันคือภาคสอง มันก็นั่นแหละครับผม มันก็อยู่ที่เรื่องเวลาด้วย และมันก็อยู่ช่วงของธีมด้วยเนาะ ธีม Valhalla เนี่ยมันคือไวกิ้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูจากดาวอังคารก็รู้ ใช่ฮะ มันทำให้เป็นข้อที่ผมมองว่าใครหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะแบบมองว่ามันเป็นเกมนักรบมากกว่าเป็นเกมนักฆ่าไปแล้วครับ ธีมมันไม่ได้แย่นะทุกคน มันไม่ใช่แบบคือการเอานักรบไวกิ้งมา ผมไม่ได้สื่อมามาบอกว่าทุกคนว่ามันห่วย มันไม่เป็นความคิดที่โง่เง่า ไม่ครับ มันเป็นความคิดที่ผมมองว่ามันก็แปลกใหม่นะครับ แต่มันไม่ใช่กับซีรีส์ Assassin ได้ไหมอะ ยกเว้นให้เราได้หรือเปล่า ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คงจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ชอบนะ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เล่นเก่าอย่างผมที่เล่นตั้งแต่ Black Flag Syndicate เอส ซี โอ เนี่ยมาเนี่ยมาพูดให้ฟังนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวในเรื่องของแรกคือเรื่องของธีมเนาะ หัวข้อแรกเนี่ยก็คือธีมมันผมว่ามันไม่ผ่านนะครับผม ซึ่งมีปัญหามานานและ และอีกหนึ่งอย่างหัวข้อต่อไปที่ผมอยากจะจะบอกมันจริงๆเลยก็คือเกมนี้เนี่ยมันมีให้ทำเยอะมากครับ ด้วยความที่เป็น Open World อาร์ พี จี ย้ำนะครับว่ามันเป็นเกม Open World อาร์ พี จี และมีสิ่งที่เรียกว่า อาร์ พี จี เนี่ยเข้ามาด้วยเนี่ย มันทำให้เกม Assassin เนี่ยจากที่ทุกคนรู้จักกันว่าแบบต้องเดินทางเยอะและหาของนี่แทบไม่ต้องหาเลย มันจะกลายเป็นเกมอีกเกมหนึ่งไปเลยครับ คือสำหรับคนที่เล่น Odyssey มาแล้ว Origins มาแล้วเนี่ย ทุกคนก็คงจะบอกว่า เอ้ย มันก็ปกติอะแต่ Origins เนี่ยก็คือผมยอมเลย เออ เกมมันน่าเล่นจริงๆ ใช่ฮะ คือใครที่ชอบหาของเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ฟินมาก แต่สำหรับเกมที่เราเคยเล่นในสมัยก่อนน่ะ เราไม่ได้หาของอะทุกคน เราแค่อัปเกรดอาวุธบางอย่าง หรือหนักสุดเนี่ย ก็แค่ได้รับอาวุธใหม่ในภารกิจใหม่ๆอ่ะถูกปะก่อนจะภารกิจนี้เราจะได้ accessory นี้มาใส่ เพราะว่ามันจำเป็นเหมือนเหมือน Assassin's Creed Syndicate พวกไอ้ Grappling Hook ที่มันเป็นติดให้กับใน Hidden Blade อะไรอย่างนี้ หรืออาวุธต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หาเยอะเท่านี้ครับ เกมนี้มัน Open World อาร์ พี จี Fantasy ด้วยนะครับ มันยังไม่หมดนะ มันยังไม่หมด ถูกต้องครับ ด้วยความที่มันเป็นเกมแบบกลายเป็นเกม Open World อาร์ พี จี ไปแล้วอะเกมมันจะดำเนินเรื่องยาวมาก กว่าจะกระเตื้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากมากๆนะครับ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะต้องติดในช่วงของตอนที่ Eivor ตัวละครหลักเราเนี่ย ไปที่ประเทศอังกฤษอย่างแน่นอนครับ มันจะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งซีรีส์ยาวๆเลยแหละ เพราะว่ามันจะไม่ให้เราปล่อยไปง่ายๆ เขาจะไม่ปล่อยให้เราไปง่ายๆครับ การที่เราจะได้อยากได้ให้ภารกิจมันเตื้อง คุณต้องไปฟาร์มก่อน ฟาร์มเสร็จปุ๊บ ไม่ได้หมายถึงฟาร์มของแบบ accessory แบบมาใส่นะ เขาไม่ได้บอกว่าคุณแบบนั้น แต่เขาให้คุณไปหาทรัพยากร supply ครับผม มาอัปเกรดแคมป์ของคุณให้กลายเป็นอาณานิคมหนึ่งอาณานิคม ใช่ครับ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะครับทุกคน การหาทรัพยากรในช่วงนั้นเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย มันไม่ใช่การแบบเงินมาน้ำมี ไม่ใช่ไง แม่งต้องเป็นเลือดกับเลือดเนื้อกับเนื้อเท่านั้น คือคุณต้องไปปะทะกับหลายๆ clan นะครับ ถึงจะได้ทรัพยากรมา คือมึงน่ะมาได้ได้มึงได้ทรัพยากรมาด้วยวิธีการใช้ความรุนแรงอะประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ครับ ถ้าคุณของแย่ พวกอาวุธเกราะมันแย่ มันจะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ลำบากมากๆครับ เพราะตัวละครในเกมนี้มีมีเลเวล เออ บางตัวมันเก่ง บางตัวไม่เก่ง บางตัวแม่งแบบเวลน้อยกว่าเรา แต่แม่งเก่งกว่าเราก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย การหาของมันสำคัญมาก โดยเฉพาะในโลก Open World อาร์ พี จี Fantasy ครับ ที่มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้อะเหมือนคุณเล่น Red Dead Redemption แต่อยู่ในยุคไวกิ้ง ในยุคช่วงที่อังกฤษล่าอาณานิคมอะครับ ประมาณนั้นอะเฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ยาวนานมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบสำหรับคนที่ฟังอะจะรู้ว่าอุ้ยแม่งน่าตื่นเต้นว่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนแม่งเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ เพราะแบบมันกว้างมาก จนทำให้เราอาจจะตกหล่นบางอย่างก็เป็นได้ครับ สุภาษิต Don't judge a book by its cover ก็อาจจะเข้ามาในหัวของใครหลายๆคนนะครับ กับสิ่งที่ผมพูดไป แต่เชื่อผมเถอะครับ กูนี่อ่านยันไส้ในมาแล้ว เออ จนผมมีความรู้สึกว่า เออ แม่ง Open World เกินไป เรามาพูดถึงเรื่องของ gameplay ดีกว่า ไม่งั้นก็จะโดนด่าว่ากลายเป็นคนที่ don't judge แบบ a book by its cover เออ ใช่ไหม อ่านหนังสือแม่งคุณก็แค่ตัดสินมันจากภายนอกแล้วอะยังมาอ่านตกถึงภายในเลย เออ ผมก็บอกไปแล้วนะว่าผมอ่านยันไส้มันยันพุงมาแล้ว เข้าสู่เรื่อง gameplay ครับ ผมประทับใจ gameplay ครับ gameplay เนี่ยมันเป็นเกม Assassin's Creed ยุคใหม่เกมแรกนะ ที่ผมได้เล่นนะที่แบบมีความรู้สึกว่าระบบ Assassin มันพัฒนาไปไกลมากๆ ใช่ครับ ระบบมันพัฒนาไปไกลมากครับทุกคน มันมีแบบมีถือ torch แล้ว torch แม่งสามารถติดไฟได้ สามารถเรียกม้าได้แล้ว สามารถที่จะเปิดปิดคุมหมวกไอ้ Assassin's Creed ของ Assassin อะได้อย่างอิสระแล้ว สามารถที่จะเรียกลูกน้องได้ สามารถที่จะทำอะไรหลายอย่างได้ สามารถที่จะพักได้ สามารถที่จะนั่งสมาธิ meditate ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยอมรับเลยครับว่าระบบในส่วนของ gameplay นะทำออกมาดีมากๆ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับ นี่คือเกม อาร์ พี จี ครับ มันหมายความว่าอะไรครับทุกคน มันหมายความว่าเกมนี้ Skill Tree มันก็กว้างมากเหมือนกันครับ Skill Tree ในเกมนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่า นี่มันคือเกม อาร์ โอ วี ชัดๆ นะฮะ การอัพหนึ่ง skill เนี่ยมันไม่เหมือน Syndicate นะครับ มันก็มีบ้างแหละ Syndicate ที่บอกว่า high chance to critical แบบแบบไม่ได้ high chance อย่างนั้นดิ คือมีโอกาสในการที่จะสามารถทำบางอย่างได้ดีขึ้นอ่ะ เข้าใจปะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้บอกแบบนั้นดิ มันบอกบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน บวกอะไรนะ บวก damage อันนี้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกตรงนี้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวก stealth kill มากขึ้น เพิ่มอัตราเลือดออกเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมขอจะบอกกับทุกคนแบบตรงๆเลย มันเป็นการอัพที่วุ่นวายมากๆ เพราะมันมีหนึ่งในสิ่งที่ผมว่ามันจะไม่น่าจะเกิดขึ้นใน skill tree เกิดขึ้นมาแล้ว นั่นคือการอัพการ stealth ครับ ทุกคนคิดเหรอครับว่านี่คือซีรีส์ภาคีนักฆ่า Assassin's Creed นะครับ อันนี้มึงมีคุณสมบัติในการเป็น Assassin จริง ๆ หรือเปล่าวะ อ่ะลองนึกตามนะ คือมึงทำอะไรได้เหมือน Assassin มากเลย แต่มึง stealth kill ไม่ได้ มึงก็ไม่ควรจะเรียกว่าตัวเองเป็น Assassin เปล่าวะ ไม่ใช่มันไม่ได้ครับ แต่ว่ามันต้องอัพเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางตัวละครมันอย่างภาคเก่าๆอย่างเงี้ย ถ้ามันมีตัวละครตัวใหญ่เงี้ย คือมันจะหันมาแล้วก็แบบเคาน์เตอร์เราได้ใช่ปะแต่อันเนี้ยมันยังพอให้อภัยเรา คือ stealth ไปแล้ว เอา Hidden Blade แทงเข้าคอไปแล้ว แทงไม่เข้า ผมจะรู้อะไรตอนที่ผมเล่นครั้งแรก ผมแบบฮะ Hidden Blade มันคือ judge แล้วอะมันเป็น damage ที่แบบมันต้อง finish เลยอะแต่นี่คือมึงไม่ตาย ผมก็คือแบบต้องมานั่งอัพ skill stealth ให้มึงเนี่ยนะ โอ้โห มันจะลำบากเกินไปแล้ว อ่ะ ผมยังพอโอเค มึงมาอัพได้โอเค แต่ผมพอเห็น skill tree เท่านั้นแหละ ผมปวดหัวแบบ โอ้โห เส้นเลือดขึ้นเลย มัน มันจะอะไรจะขนาดนั้นวะ ทุกคน คืออันนี้คือรูปของของ Odyssey นะครับ skill tree แล้วคุณมาดูของ Valhalla ครับ โอ้โห อ่ะ ทุกคนไอ้ skill tree ของ Shadow ในปัจจุบันเนี้ยแม่งยังไม่เยอะเท่านี้เลย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าว่าเลยนะว่าผมจะต้องบอกอะว่าเกมมันดีเกินไปจริงๆ เออ มึงจะสามารถแบบอาวุธมันเยอะนะทุกคน อาวุธมันไม่ได้มีแค่ขวานเนี่ย แม่งมีอะไรลูกตุ้ม มีหอก มีดาบใหญ่ มีขวาน ขวานเล็กขวานใหญ่ โอ้โห เยอะมาก ธนูอีก ไหนจะเสื้ออีก ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกกันแบบตามตรงเลยครับ มันยาวมาก มันยาวมากๆเลย skill tree แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับ เกมนี้เนี่ย มันคล้ายๆ Zelda ใครเล่น Zelda ไหมครับ Legend of Zelda ในภาค Breath of the Wild หรือ Tears of the Kingdom เคยเล่นไหม ถ้าใครเคยเล่นจะรู้นะครับว่า Accessory หนึ่งชิ้นเนี่ยมันมีความสำคัญมาก และการที่ใส่เป็นเซตหรือผสมกันเนี่ยมันคือความลงตัว หรืออาจจะเป็นความเกินตัวก็ได้ เกมนี้เหมือนกันครับ อืม ใช่ อาวุธต้องใช้คู่กัน เกราะใช้คู่กัน ถ้าไม่ใช้คู่กันเหมือนว่าแบบเครื่องแบบข้างนอกเป็นแลมโบอ่ะ เออ กรอบเป็นแลมโบอ่ะ เออ เฮียตัวคือตัวกรอบนอกอะนะ แต่เครื่องยนต์มันเป็นมันเป็นคูบูต้าอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้ เออ ใช่ครับ การหาของในเกมนี้มันถึงสำคัญไงถึงถึงบอก คุณจะเสียเวลาตรงนี้ หรือว่าคุณจะไปแบบไปนั่งหัวร้อนสู้กับบอสที่มัน one hit คุณ เกมไม่ได้บอก แต่ทุกคนรู้ดีครับว่าต้องทำยังไงครับ สิบสอง นาทีแล้วเหรอเนี่ย มันก็คงจะต้องมาถึงในหัวข้อสุดท้ายแล้วครับผมทุกคน นั่นก็คือหัวข้อของเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยพยายามจะสื่อทุกคนก็น่าจะเห็นดีนะครับว่ามันยื้อมากครับ ใช่ครับ คือมันพยายามให้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆ ใหม่ๆ เยอะมาก เพราะว่ามันมีอยู่หนึ่งเนื้อเรื่องที่ผมอึ้งมากๆเลย ก็คือเรื่องของแฟนตาซีนี่แหละ คือเราจะได้เข้าไปอยู่ในยุค อยู่ในช่วงโยเทมไฮม์รู้จักโยเทมไฮม์ไหมครับ ถ้าใครเคยดูทอแอสการ์ดเนี่ยจะรู้ว่าเออโยเทมไฮม์คืออะไร เราก็อยู่ในแอสการ์ดนี่แหละโยเทมไฮม์ใช่ไหมใช่ ซึ่งมันจะเป็นยุคตอนที่ย้อนไปตอนที่เราเป็นโอดินเนาะ ก็คือเราเป็นลูกโอดิน แต่เราได้เล่นเป็นโอดินอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมเออ นั่นแหละ มันเป็นการแบบเข้าไปในฝัน เข้าไปในนิมิต ใช่ครับ ไม่ใช่พ่อลุงเอนะครับ <laughs> หยอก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 นะครับ นั่นแหละครับผม มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมมองว่า คือมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ การที่กลับเข้าไปในฝัน เพื่อที่จะเข้าไปแบบไปตีกับพวกยักษ์อะ ยักษ์อะ ออกอะ เออ ออกของไอโอไอโลกิอะ ยักษ์น้ำแข็งอะ แล้วก็ไปขับไล่ แล้วก็ไปสู้พวกปีศาจอะ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มันจำเป็นเหรอ ต้องกลับไปทำนู่นทำนี่ ต้องไปกำจัดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ซึ่งสำหรับผมที่ไม่เคยที่จะดูรีวิวข้างกล่อง หรือว่าไม่ดูรีวิวข้างกล่องสิ ไม่เคยดูรีวิวจากคนอื่นเลย หรือถ้าใครลึกๆนั่นน่ะ อาจจะมาบอกผมก็ได้ แต่ผมไม่รู้อะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเรื่องตรงนี้ด้วยอะ ทุกคนดูปกดิ ทุกคนคิดว่ามันคือแฟนตาซียังไงวะ มันก็ดูเป็นนักรบอยู่แล้วอะ ไม่เห็นมีบอกเลยว่ามันจะกลับมาเข้าไปในฝันเพื่อกลายเป็นโอดินเลย พอเข้ามาเล่นจริงๆก็คือผมอึ้งมากๆ ซึ่งบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของพี่ ใช่ครับ ถ้าทุกคนไม่ทำภารกิจไม่เดินนะครับ อ่า นะครับผมทุกคน ซึ่งมันจะกลายเป็น คนบอกเฮ้ยเข้าไปในฝันพี่มันก็เป็น quest เป็นตอนๆ แม่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยเฮีย ขอพูดคำหยาบหน่อยนะครับ มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย เป็นโยเทมไฮม์ เป็นแอสการ์ดเลย ผมแบบโอ้โหเวนได้แม่ง ของก็ไม่ได้ ของผมก็ไม่ได้ดีอะไร จะต้องเข้าไปนั่งแอคเป็นเป็นโอดินเพื่อไปทำการสู้กับเทพอีก แล้วเจอตัวออกอ่ะ ผมพอเลย ไอตอนที่ไปสู้กับออกผมหืมต้องตามหาของอีก ไหนจะต้องเดินทางอีก โอ้โห ทุกคน ผมพอ ผมวางเลย นี่คงคงเป็นเหตุผลนะทุกคนที่ใครหลายๆคนเรื่องมันไม่จบอ่ะ เออ มันไม่จบจริงๆนะเว้ย ผมเล่นมันมาสองปีแบบ ผมเล่นมันตอน เพย์ สี่อ่ะ ตอนนั้นผมมีปัญหาเรื่อง device นิดหน่อย แต่ผมเล่นมันมีความสุขอยู่ ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเกมมันยาว มันยืดปกติวะ พอได้ เพย์ ห้า มาลองเล่นดู ไม่ได้ เพย์ ห้า ได้ เพย์ สี่ มาได้จอใหม่มา ลองต่อเล่นดู เฮ้ย มันก็สนุกนะ แต่ทำไมมันยาวๆครับ นี่ก็คงจะเป็นทั้งหมดของ Assassin's Creed Odyssey เอ้ย Assassin's Creed Valhalla ครับ ที่ผมพยายามจะบอกทุกคนว่าเกมนี้มันที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะดูแย่นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือเกมที่ดีเกมหนึ่งเลย มันไม่ใช่เกมที่ห่วยนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ได้บั๊กนะครับ ถึงแม้มันจะฟันต้นไม้ไม่ล้ม สำหรับวันนี้นะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ เพื่อพี่ปิ้นได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผมมีข้อผิดพลาดประการใดประทานอภัยณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วจู้